ยกแปลง สี่หมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา สดมีผ่อนก็ได้เป็นโฉนดครุฑแดงครับ
กะฉลองกันเนี่ยไอ้หลาน
ว่า
ราคามันถูกไง
แล้วราคาดีราคาถูกโฉนดด้วย
เออ อ่ะ
อ้าวเบอร์ทิ้งไว้ให้ก่อนเลยต้นคลิป
เบอร์โทรนี่นะแต่อย่าเพิ่งโทร
เออ
ดูคลิปไปจบกันก่อนค่อยโทร
เนี่ยแต่ว่าทิ้งเบอร์ไว้ให้ก่อน
อ่ะ
อ่ะโอเค
<laughs> ไอ้ทำไมวะไอ้คนอยากจะได้ก็จะโทรอยู่แล้วจ้ะ
โอเคเดี๋ยวดูวิวรอบนี่คือเราอยู่กาญจนบุรีป่ะ
การอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
เออเห็นทิวเขาด้วยสวยจังเลยยาย
อ่ะอันนี้ภูเขาอะไรนะภูเขาแท้ๆแต่ว่าชื่อภูเขาอะไรนะ เขาเขาพระปู่ป่ะเขาพระปู่เออ
เขาพ่อปู่ปะเขาพ่อปู่ โอ้โหมันเป็นท้องคลื่นแบบกี่คลื่นอ่ะ
โอ้โห
หนึ่งสองโอ้เป็นท้องคลื่นสวยเลยนะ
สิบอันเนี่ย
เป็นท้องคลื่นสวยเลยนะเออ
เออเอ็งเอ็งดูอย่างนี้เอ็งหันไปดูข้างหลัง
อ่ะ
โน่นโน่นกับภูเขานะเฮ้ย
ไหนภูเขาทองเปล่า
โน่น อันนู้นอันนู้นอยู่ไอ้แถวแถวด่านช้างไงเห็นป่ะ
อ่าใช่
เอ อ
โอ้โหแจ๋วแปลงนี้อยู่เลาขวัญ
ใช่
เลาขวัญอยู่ตำบลหนองประดู่ครับผม
เออ
นะแปลงละห้าสิบวามันอยู่ตรงนู้นครับคุณผู้ชม
อยู่ด้านในเนี่ย
เห็นไหมเห็นธงไหมแต่ผมไม่พาไปดูหรอก
ไม่ไปอย่าอย่าไปดู <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวค่อยไปดู
เออ เออมันก็ห้าสิบวาแหละ
<laughs> เออ
กว้างยาวก็ประมาณ
สิบห้าคูณสิบห้าเมตรได้ไหม
อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นทรงสวยทรงสวย
เออ อ่า
แต่ที่สำคัญโปรโมชั่นนี่โอ้โหของเด็ด
โอ้นี่นี่นี่
ของเด็ด
อ้าวตัวหนังสือไปไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างในเปิดก่อนดิมาดู
อยู่อยู่ข้างในเหรออ๋อ
เดินมาด้วย
เริ่มต้นห้าสิบตารางวาสี่หมื่นห้าพันบาท
เออแต่ถ้าซื้อร้อยตารางวา
ถ้า ลดไปห้าพันนะเอา
แต่ถ้าซื้อสองร้อยตารางวา
ลดไปสองหมื่น
โอ้ยหนึ่งไร่อะ
หนึ่งไร่ ลดไป สี่หมื่น
เออเหลือ หนึ่งไร่นี่เหลือสองแสนแปดหมื่นบาท
อ่ะ
เออแจ๋วแจ๋ว
จากราคาเต็มเท่าไหร่นะสามแสนหกเหรอ
สามแสนหก
เออ
อ่ะถ้าคิดก็คุณผู้ชมคิดไปห้าสิบวาสี่หมื่นห้านะ
คูณแปดเข้าไป
เอ่อคูณแปดก็คือหนึ่งไร่มีสี่ร้อยตารางวาคูณแปดก็ไร่หนึ่งก็สามแสนหกเอางี้ดีกว่า
อ่ะ อ่า
จะได้ง่ายๆเหลือสองแสนแปดอะถ้าซื้อไร่หนึ่งอะตอนเนี้ย
ลด ลดไปตั้งเยอะอ่ะ อ้าวเหรอ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยหลานเอาสักคนละสองไร่เนาะ
เออจัดไป
แล้วท่านผู้ชมจะได้อะไรไม่น่าหมดเลยนะนะ
เออหมดแล้ว คือไอ้แปลงหนึ่งไร่ก็โอเคถ้าถ้าเกิดว่าจะซื้อแปลงหนึ่งไร่ก็จะมีอีกเฟสหนึ่ง
อ่ะ
แต่ถ้าห้าสิบวาผมบอกเลยว่าเก้าแปลงพอ
เออ
เก้าแปลงพอเก้าแปลงพอ
เอ็งมานี่จะมาดูโครงการอะไรครับเขาจะปลูกบ้านเขาเนี่ยไปยุ่งอะไรกันล่ะ
โน่น เขาไถเขาถมแล้วนั่นน่ะอันนี้รถดินกำลังวิ่งเขาไถเขาถมจะปลูกบ้านกันแล้ว
เออ
เนี่ย และ
แล้วนี่หลานบอกบอกกันตรงๆเลยเนี่ย
ฮะ
เห็นป่ะเห็นรถปิกอัพนั่นป่ะ
ไหน
นั่นน่ะเขาลงจากคอนกรีตมาน่ะ
เออใช่ยาย
เออ
พูดถูกใจเอาไปหนึ่งเป๊ก
เอ้ยไม่ใช่ยาดอง
อ้าวพูดต่อพูดต่อ
เออ เขาลงจากจากนี้ไปลาดยางอยู่ที่ประมาณสักสามสี่ร้อยเมตรเอง
คอนกรีตคอนกรีต
เออคอนกรีตนี่นะเออยายกระพุด
อ่ะคุณผู้ชมเสาต้นนั้นอ่ะนะที่ผมซูมไปอ่ะน่ะคือคอนกรีต
อ่ะนั่นนั่นนั่น
ซึ่งตรงนั้นน่ะมันเข้าในตัวชุมชนแล้ว
เออ
อย่าหาว่าตรงนี้มันไม่มีบ้านเรือนเลยเออคุณผู้ชมเอ๋ย
เออ
โน้นมันอยู่ฝั่งถนนคอนกรีตไงน่ะน่ะน่ะ
ไปแถวไปโน่นโน่นโน่น
หน้าที่ไปแถวแถวผมขึ้นภาพไปดู
เอาดิ
นั่นคือเป็นชุมชนที่มันอยู่ตรงฝั่งถนนคอนกรีต
อ่ะ เออ
อ่าทางซ้ายก็เป็นชุมชนทางซ้ายเลี้ยวออกไปก็เข้าตัวเมืองกาญจน์เข้าเลาขวัญได้แต่ถ้าเลี้ยวขวาไปฝั่งนู้นอ่ะฝั่งภูเขาฝั่งนู้นก็จะเป็นตัววัดหนองปลือ
อ่า เออ
โรงเรียนหนองปลือ
จากนี้ไปตัวที่ดินเลาขวัญก็ประมาณสักสิบกว่ากิโล
อ่า
อ่า
ใช่แล้วชุมชนใหญ่ไม่ต้องห่วงอย่างที่ขึ้นให้ดูชุมชนใหญ่ไม่ต้องห่วงมีถ้าหิวหิวข้าวอยากได้น้ำแข็ง
ร้านตรงนี้
อยากได้เป๊ปซี่ก็ต้นซอย
หรือ ลืมถามพี่เขาว่าชื่ออะไรจะได้โฆษณาให้จะเผื่อจะกินข้าวเที่ยงกัน
อือหือไอ้นี่ก็จะกินฟรีตลอด
ไอ้ ย้ายไม่ได้เลยเห็นตรงไหนไม่ได้เลย
คือต้นซอยมีหมด
อ่ะ
เออเห็นเห็นเห็นว่าแปลงนี่ไม่มีบ้านอย่าเพิ่งตกใจเขากำลังจะมาสร้าง
ระบบไฟฟ้าประปารอก่อน
เออนู่นอันนั้นก็มีคือไฟฟ้าอยู่รอบๆแล้ว
อ่ะ
มันไม่ใช่ว่ามันจะห่างไกลเลยนะนู่นนู่นนู่น เห็นเปล่า
เห็นโครงการใช่ไหมเห็นโครงการนี้ไหมล่ะดึงมาได้ไหม
เห็นเสาไหม น่าเห็นเสามาดึงมาแล้ว
เออ
คือมันไม่ไกลแต่ว่ามีใช่ไหมเอางี้กว่ามันมี
ใช่ อ่ะ
นะเราทำให้เออเราทำให้
ใช่
น้ำประปาล่ะ
เดี๋ยวเดินมาสิ
ก็ทำให้
เออ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมไม่มั่นใจยังไม่เห็นภาพจริงก็ระบุไปในสัญญา
เออ
เออระบุไปในสัญญาเลย
บางทีบางคนผ่อนไป ห้าเดือนสิบเดือนเนี่ยพอดีเนี่ย
ใช่
ไฟฟ้าประปาเข้าถึงพอดี
คืออันนี้มันดึงไปแล้วไงเข้าใจปะ
เออ
ไอโครงการนั้นเขาขายหมดแล้ว
อ่ะ
ก็เป็นโครงการของเขาเองอ่ะของพี่วันดี
พี่วันดี
เออพี่วันดีติดต่อพี่วันดีก็เบอร์ในป้ายนี่ถนนสาธารณะทั้งหมดนะ
ฐานะนู้นอย่าไปนู่นข้างในมีบ้านนะเฮ้ย
อ่าแล้วก็อันเนี้ย ฝั่งนู้นเลยฝั่งข้างหลังก็จะเป็น ถนนลาดยาง
อ่ะ
หน้าหน้าฝั่งข้างหลังแปลงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมซูมให้ดู
อ๋อนู่นเหรอ
ฝั่งนู้นน่ะคือไอ้ตรงเสาไฟน่ะไปถนนลาดยางแล้ว
อ่า
อ่าที่ผมบอกว่าออกออกจากคอนกรีตไปอะเลี้ยวซ้ายไปก็ขึ้นถนนลาดยางใช่ไหม
เออ
ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าตัว ชุมชนใหญ่
อ่า
เออเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
จากระบบประปาล่ะ เห็นแท้งไหม
โน่น เห็นแท้งเปล่าคุณผู้ชม
เขาเตรียมแล้ว
ผมอะผมไม่เห็นคุณผู้ชมเห็นเปล่า
อ่า
อ่าคือมันเป็นระบบอ่าประปาบาดาล
ในหมู่บ้าน
ในในโครงการนี่แหละ
ในโครงการเออ
คือต้องบอกงี้ก่อนถ้าเกิดว่าใช้ประปา ใช้ประปาจากอบตเลยอ่ะผมบอกได้เลยว่าแปลงที่บ้านเยอะไม่พอ
น้ำมันจะหลี
ใช่ถูกต้องเราก็เลยโครงการนี้เลยทำประปาบาดาลไม่ต้องห่วงทำเป็นระบบไม่ใช่ว่าจะดูดออกมาคุณๆแล้วมาใช้กันไม่ใช่
อ่า เออ อ่า
มีตัวกงตัวกองระบบบาดาลอะไรชัดเจน
อ่า
เนาะเออให้มั่นใจให้มั่นใจเพราะว่ามันมีหลายหลายแปลงที่อยู่ในนี้ไง
เนี่ยวันนี้เรามาถ่ายทำเนี่ยเห็นแล้วลูกค้ามาจอดรอเนี่ย
อ่ะ
เตรียมมาดูแล้วเขาตามเราจังเดียวเลยบอกมีตรงไหนถูกๆราคาดีๆทนได้ผ่อนได้มาแล้ว
โอเค เยี่ยม แค่จะบอกว่าแค่จะบอกว่ากำลังจะมารีวิวก็มาแล้ว
เออ
เอาละกันเก้าแปลง
อ่ะ
นะเก้าแปลงนี้แถมรถดินใช่ไหม
รถดินของของคุณพี่เขาจะไปแถมก็ได้ไงล่ะ
อันนั้นเขาไถจะปลูกบ้านเหรอ
ใช่
จะปลูกบ้านเหรอ
สมที่อ่ะโอ้
เออบางคนโอ้ยราคาสี่หมื่นห้านี่ฉันอยากจะได้ถนนหน้าแปลงเป็นถนนลาดยาง
ถนนคอนกรีตอย่างเงี้ย
อยู่สูงด้วยอยู่ภูเขาด้วยเอา ดูแปลงอื่น
ไม่มีของเราไม่มี
ดูแปลงอื่น
เออ
ผมอยากจะบอกอย่างนี้คือที่ดินมันต้องตามราคาคุณผู้ชม
อ่า
แบบนี้คือผมว่ามันโอเคนะเพราะว่าสาธารณูปโภคเราก็มีปะ
อ่า
อ่าสาธารณูปโภคมีเราสามารถจะมาปลูกบ้านได้แล้วที่สำคัญมันเจ้าของโครงการเขาเปิดให้ผ่อนด้วย
ใช่ เออเนี่ยข้อดีแล้วแล้วมันโฉนดครุฑแดงนะเฮ้ย
อ่าโฉนดครุฑแดง
อืม
เออเหอเนี่ยก็จบจบเลยสี่หมื่นห้าฝั่งหนึ่งไร่ก็จะอยู่เถิบๆเข้ามาข้างหน้าฝั่งห้าสิบไว้อะสั่งห้าสิบตารางวาอยู่ด้านหลัง
บองเนี่ย อ่า
อ่าเอางี้ดีกว่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นมาให้อีกทีหนึ่งนะครับผม
บอกไม่ได้ใช่ไหม
มามาขี้เกียจอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วไง
ยายก็รู้ว่าเองขี้เกียจเพราะอะไรเองลืม
เออใช่ถูกต้อง
<laughs>
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีรักอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านล่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยกันแล้วก็มาจับจองเป็นเจ้าของที่ดินสวยๆสูงๆเงี้ย
เออ จัดไปยายนะสี่หมื่นห้าพันบาท
เออ อ่า
นะครับผมแปลงนี้
มีมีแค่อะไรเก้าแปลงเหรอ
จ้ะ
เออ
ชอบชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยปุ่มไลค์มันกดได้ฟรี นะ
กดไปเถอะ
กดติดตามไว้เถอะที่ดินสวยๆอ่ะมันจะมาเสิร์ฟอีกถ้าไม่กดอ่ะมันจะไม่เห็นช่องเรานะ
เออ เดี๋ยวพอเลยไปห้าห้าวันสิบวันมากดดูว้ายไปหมดแล้วเหรอ
อ่า
มันไม่ทัน
ต้องรีบ
เออ
กดไลค์ได้ก็ดีกดติดตามไว้ยิ่งดี
เออ
นะจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
อย่าลืม มีงานโฆษณาอย่าลืมเรียกยายไปด้วยนะ ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคาผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหนติดต่อแบบนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนนะจ๊ะ